พี่กันเขาฝากถามคลิปนี้มา และจริงๆผมก็ว่าจะพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันแหละ แต่ว่า พี่กันมีข้อมูลเพิ่มให้ด้วยนะครับ ก็ที่บอกว่า รัฐบาลอาจจะเตรียมต่อสัมปทานให้เพื่อพยุงราคาโทลเวย์ ปัญหามันคืออย่างนี้ มันคือถ้าในมุมมองของนักบริหารเนี่ยเขาจะเลือกว่าคุณจะไป way ไหน go no go นะครับ คือมันมี 2 ทางให้เลือกคือ 1 คือ ต่อสัมปทาน กับ 2 คือไม่ต่อนะ ปล่อยให้ขึ้นไปถูกไหม เนี่ยมันมี solution 2อันแค่นี้ ต่อกับไม่ต่อนะครับ1กับ2ทีนี้มาดูว่า 1 จะนำไปสู่อะไร 1 คือถ้าต่อสัมปทาน ก็อาจจะคงอยู่ที่ 80 คงอยู่ที่ 80 คนมันก็ใช้เท่าเดิม หรืออาจจะลดน้อยลงก็ได้ หรืออะไรก็ตาม ปัญหาอย่างหนึ่งคือจำนวนรถสมมุติว่าบนโทลเวย์มี100คัน ข้างล่างวิภาวดีมี200คัน ถ้า 80 มันก็อาจจะอยู่ maintain ตรงนี้ 1 ข้างบนก็วิ่งไปได้ ข้างล่างก็วิ่งไปได้ ไม่ได้ติดเพิ่ม รถไม่ได้ติด รถไม่ได้ไปจอดแช่นาน การใช้น้ำมันก็ปกติอัตราเท่าเดิม แต่ปัญหาคือถ้ามันขึ้น เป็น 90 มันอาจจะเกิดอย่างนี้ก็คือ 100 จากข้างบนเหลือวิ่งแค่ 50 ลงมาวิ่งข้างล่าง 250 250 คือรถมันติดขึ้น เกิดการใช้น้ำมันมากขึ้น เสียเวลามากขึ้น และหลายอย่างมีผลกระทบ แต่มันก็ต้องดูอีกแหละครับ ไอ้คำว่าขายชาติเนี่ยมันตลกมาก การต่อสัมปทานต่อไปกี่ปี ต่อไปกี่ปีแล้วรัฐบาลมีแผนอื่นไหม ที่ระหว่าง 10 ปีนี้เราจะลดภาระตรงอื่นไหมหรือยังไง คือมันพูดเรื่องเดียวไม่ได้ โทเวไม่ได้ stand alone และที่สำคัญถามว่าต่อให้รัฐบาลได้มาหมดสัมปทานขึ้นฟรีไหม ไม่จริงนะครับ เพราะมันต้องมีค่า maintenance มีค่าเนี่ยซ่อมบำรุงทาสีนะครับ กวาดถนนเก็บขยะดูท่อระบายน้ำเวลาฝนตกน้ำไม่ขังบนโทเวอะไรอย่างเงี้ย มันมีค่า maintenance หมดค่าไฟค่าป้ายต่างๆนะครับ ค่าไฟจราจรทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายขึ้นฟรีไม่มีทางหรอกครับ แต่ว่าจะขึ้นสักโอเคจะอยู่เหมือนของการทางแล้วมันต้องมีหน่วยงานเข้ามาดู ก็อาจจะเป็นการทางเข้ามาดูการทางก็ต้องแบ่งคนมาดูการทางก็ต้องจ้างคนมาดูจ้างแผนกมาเพิ่มเพราะแต่ก่อนโทเวไม่ดูโดยการทาง คืออย่าคิดแบบด้านเดียวอ่ะมันมีผลกระทบหลายอย่างแล้วรอรัฐบาลแล้วดูเดี๋ยวผมจะมาไขให้เพียงแต่ว่าตอนนี้ก็ดูว่าเขาจะเลือกทางไหนนะครับ ก็เดี๋ยวคุยกันในไลฟ์สดครับ สวัสดีครับ